ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom ที วี ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่าน application RSU Wisdom ที วี ดาวน์โหลด application ได้ที่ Google Play และ App Store
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่เกริ่นไปค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับภาพยนตร์อีโรติกนะคะซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นที่ฮือฮามากๆเลย อะไรคะ
ขึ้นมอรอแล้วฮะงูครับ
อ๋อ
อ่าแม่เบี้ยหรือเปล่า
หนูว่าผัดผักบุ้ง
เอา
<laughs> ไม่ใช่
ผัดผักบุ้ง <laughs> ใช่ไหมฮะเรื่องนี้หรือเปล่า
อ้าวแม่เบี้ยถูกแล้วค่ะวันนี้นะคะเราจะไปทำความรู้จักกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะว่าทำไมถึงมีมนต์เสน่ห์จนสามารถที่จะทำได้ในหลายๆเวอร์ชันกันด้วยค่ะไปติดตามชมเลยค่ะ
อ่า ครับ
เป็นที่ฮือฮากันตั้งแต่โปสเตอร์แรกเลยก็ว่าได้สำหรับแม่เบี้ย สองพันสิบห้า ก่อนจะตอกย้ำกันด้วยทีเซอร์แรกของหนังที่ถูกปล่อยออกมาให้ได้ชมกัน และสิ่งที่ถูกพูดถึงไม่หยุดคงหนีไม่พ้นฉากเลิฟซีนสุดร้อนแรงที่ขนาดแค่ทีเซอร์สั้นๆยังเผ็ดร้อนขนาดนี้ ตัวหนังเต็มๆจะขนาดไหน สำหรับแม่เบี้ยเป็นผลงานจากปลายปากกาของวานิชจรุนกิจอนันต์นักเขียนรางวัลซีไรต์ที่มีผลงานที่ถูกหยิบมาสร้างเป็นละครมาแล้วมากมาย อาทิ เคหะดาว บัลลังก์เมฆ และตุ๊กตาหนูอยากกลับบ้าน โดยเรื่องย่อของแม่เบี้ยฉบับวานิชจรุนกิจอนันต์จะเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างชนะชน หนุ่มนักธุรกิจที่เดินทางมาทัวร์ชมบ้านทรงไทยริมน้ำที่จังหวัดสุพรรณบุรีจนมาพบกับเมขลาไกด์สาวและเจ้าของบ้านเรือนไทย นำมาสู่ความสัมพันธ์ต้องห้าม เพราะชนะชนมีครอบครัวอยู่แล้ว และความลึกลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านเรือนไทยนั้น คืองูยักษ์ที่คอยออกมาปรากฏกายทุกครั้งเพื่อเตือนเมขลาถึงความดำมืดแห่งราคะและไฟโลกี จากกระแสแม่เบี้ย สองพันสิบห้า ที่มาแรงในขณะนี้ วันนี้จึงขอพาไปย้อนดูเส้นทางของวรรณกรรมสุดร้อนแรงเรื่องนี้ ว่าเคยถูกสร้างมาแล้วกี่เวอร์ชัน รวมถึงมีสาวสวยสุดฮอตคนไหนบ้าง ที่รับบทเป็นเมขลา หญิงสาวเปี่ยมเสน่ห์ที่มีความผูกพันกับงูเห่า ตามมาดูกันเลยค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นครั้งแรกที่ทุกคนได้รู้จักกับภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ย นำแสดงโดย ฮันนี่พัฒสอนบุญเกียรติ ประกบคู่ลิขิตเอกมงคล รวมด้วยอภิรดี ภวภูตานนท์ และ สออาสนะจินดา จากผลงานการกำกับของอดุลบุญบุตร ซึ่งจากการแสดงของฮันนี่ภัสสรนับเป็นการเปิดตัวเมขลาที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก จนทำให้เธอนั้นคว้ารางวัลตุ๊กตาทอง สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในปีนั้นไปครอง ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แม่เบี้ยได้ถูกนำกลับมาสร้างอีกครั้งในฉบับละครทีวี ออกอากาศทางช่องเจ็ด ภายใต้การดูแลของกาญตนาโมชั่นพิกเจอร์ นำแสดงโดยแสงระวีอัศวรักษ์ ประกบคู่ยุรนันท์ภมรมนตรี ซึ่งความร้อนแรงของละครเรื่องนี้ ทำให้ถูกย้ายเวลาไปฉายในช่วงดึก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา จากนั้นอีก สิบ ปีให้หลัง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ได้ปลุกความร้อนแรงของแม่เบี้ยขึ้นอีกครั้งบนจอเงิน ซึ่งครั้งนี้ได้นางเอกสาวสุดเซ็กซี่ มะหมี่ณภคปภานาคประสิทธิ์ ประกบคู่ก๊อฟอัครา อมาตยกุล เรียกได้ว่าเป็นการแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการของมะหมี่ ในบทเมขลา ที่ทุกวันนี้ฉากขูดมะพร้าวอันเลื่องชื่อของเธอ ยังถูกกล่าวขวัญถึงทุกครั้งที่มีการพูดถึงหนังเรื่องแม่เบี้ยเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้แม่เบี้ยยังเคยถูกดัดแปลงเป็นละครเวทีชื่อแม่เบี้ย The Erotic Art Musical โดยค่าย Index Creative Village สำหรับแม่เบี้ยนี้กำกับการแสดงโดย ต้อมารุตสาโรวาท ซึ่งผู้ที่มารับบทเป็นเมขลาในคราวนี้คือเซ็กซี่สตาร์แถวหน้าของเมืองไทย ยายาหญิงรัฐาโพงาม ประกบคู่กับจอร์จทัปนสัตยานุรักษ์ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สหมงคลฟิล์มก็นำวรรณกรรมสุดคลาสสิกแม่เบี้ย กลับมาเปิดตำนานอีกครั้ง ภายใต้การกำกับของหม่อมน้อย หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล ที่จะถูกตีความใหม่ให้สมกับในยุคสมัย โดยในภาคนี้ได้ออมการพิชา เกตมณี มารับบทเป็นเมขลา สาวสวยล้ำสมัยสุดเซ็กซี่ ผู้มีความมั่นใจในตัวเองสูง และใช้ชีวิตอิสระทุกด้านอย่างถึงที่สุด และชาคริตแย้มนาม มารับบทเป็นชนะชน ชายหนุ่มผู้เพียบพร้อมทั้งรูปสมบัติ ชาติตระกูลและครอบครัวสมบูรณ์แบบ แต่กลับมาลุ่มหลงอย่างถอนตัวไม่ขึ้น ในเสน่ห์อันเย้ายวนใจของเมขลา เจ้าของเรือนไทยโบราณ แน่นอนว่าจากการที่แม่เบี้ยถูกหยิบมาสร้างแล้วหลายต่อหลายครั้ง ก็อาจทำให้เกิดการเปรียบเทียบในแต่ละเวอร์ชั่นเป็นธรรมดา ส่วนแม่เบี้ย สองพันสิบห้า จะถูกใจคุณผู้ชมมากแค่ไหนนั้น คงต้องมาพิสูจน์กันด้วยตนเองในโรงภาพยนตร์ ซึ่งมีคิวชนโรงในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ
คุณฆ่าเขาทำไม
ผมรู้แล้วนะว่าอะไรที่ทำให้ผมมาที่บ้านหลังนี้ ผมรู้แล้วนะครับว่าผมเป็นใคร
คุณไม่ควรกลับมาที่นี่อีก ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณ
แอบตกใจกับฉากงูเล็กน้อย
ตกใจมากตัวใหญ่มาก
<laughs> ตัวใหญ่มากพี่เอนี่ทันเวอร์ชั่นคุณฮันนี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ <laughs> ไม่ทัน
<laughs> ไม่ไม่ทันเหรอทันเวอร์ชันไหน
ทันมาท่านเอ่อ musical ค่ะที่คุณหญิงเล่น
โอ้ โหขนาดนั้นเลยทีเดียวเนี่ยเอาจริงๆนี่ผมเพิ่งรู้นะว่าแม่เบี้ยนี่มีหลายเวอร์ชันมาก
ค่ะ มีหลายเวอร์ชันมาก
เวอร์ชันที่ดังสุดสำหรับในวัยผมเนี่ยนะก็คือเวอร์ชันของคุณมะหมี่
อืมอืม ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะเอาละค่ะแต่ว่าช่วงหน้า
อืม นะครับ อืมช่วงหน้านะครับในช่วง
ค่ะ
อาร์ เอส ยู Society นะครับวันนี้เราก็มีน้องโหวัยใสน่ารักเลยทีเดียวนะครับก็เป็นเด็กเก่งนะครับแล้วก็มีผลงานวงการบันเทิงด้วยนะครับแล้วก็เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยรังสิตของเราเนี่ยนะครับจะมาร่วมพูดคุยกันแต่ว่าจะเป็นใครนั้นช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ค่ะ